Hi, you're listening to Good Morning Teachers Podcast podcast สำหรับครูผู้สอนภาษาอังกฤษ Alright class, please settle down and listen to teacher.
สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ พบกับ Good Morning Teachers Podcast อี พี ที่ สี่ ซึ่งเราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะครับ จากหนังสือ one hundred Teaching Tips โดยคุณ Penny Ur เพื่อทำให้การสอนของคุณครูทุกท่านสนุกสนานและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดการเนื้อหาในการสอนกันครับ ผมขอให้คำนิยามของ อี พี นี้ว่า ใหม่มาก่อน ค่อยทวนทีหลัง คุณครูเคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อนักเรียนมีความสดใสในตอนเช้า เราสามารถสอนเนื้อหาใหม่ๆ หรือเนื้อหาที่ยากๆได้ดีมากยิ่งขึ้น นั่นเป็นเพราะว่านักเรียนมีพลังงานและสมองที่พร้อมรับเนื้อหาใหม่ๆ มากที่สุดในช่วงต้นของคาบเรียน ดังนั้นหลักการง่ายๆ คือให้สอนเนื้อหาใหม่ๆ หรือเนื้อหาที่ยากในตอนต้นคาบเรียน และทบทวนอย่างรวดเร็วในตอนท้ายของคาบเรียน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณครูมีคำศัพท์ใหม่ๆที่ต้องการสอน ลองสอนคำศัพท์เหล่านั้นในตอนต้นคาบเรียน ใช้เวลาสอนประมาณ สองถึงสาม นาที หลังจากนั้นไปทำกิจกรรมอื่น เช่น การทำงานกลุ่ม การอภิปราย หรือการอ่านเนื้อหาหลักของคาบเรียนนะครับ แล้วลองกลับมาทบทวนคำศัพท์เหล่านั้นในตอนท้ายของคาบเรียนอีกครั้ง การทำเช่นนี้นะครับ จะช่วยให้นักเรียนสามารถจดจำคำศัพท์ได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นการทบทวนแบบ distributed practice หรือการทบทวนบทเรียนหลังจากเรียนไปแล้วสักระยะหนึ่ง ไม่ใช่การทบทวนเลยทันทีนะครับ ควรเว้นช่องว่างก่อน แล้วกลับมาทบทวนสิ่งที่เรียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเปรียบเทียบกับตัวผมเองนะครับ เมื่ออยากเรียนอะไรสักอย่างให้ดี การทบทวนหรือฝึกฝนในระยะเวลาที่ถูกต้องนั้นมีประโยชน์สำหรับการเรียนรู้แบบ long term ได้เลยนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับผมมักจะเริ่มต้นคาบเรียนด้วยการสอนการสนทนาที่ใช้และเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หรือที่เราเรียกว่า small talk นะครับ ผ่านวิธีการสอนแบบ communicative language teaching เป็นประจำ การทำเช่นนี้ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และทำให้นักเรียนคุ้นเคยกับการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ผมทำสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง และผลที่ได้ก็น่าประทับใจมากครับ นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกันได้อย่างคล่องแคล่วอีกทั้งยังมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วยครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างในชั้นเรียนของผมเองนะครับ ผมเริ่มต้นคาบเรียนด้วยการถามคำถามอย่างง่ายๆ เช่น เมื่อวานนี้เด็กๆทำอะไรมาบ้าง What did you do yesterday?
โดยคุณครูนะครับสามารถยกตัวอย่างประโยคสำเร็จรูปให้นักเรียนตอบได้เลยนะครับ อย่างเช่น Yesterday I went to school and played with my friends หรือจะเป็น I did my homework and then I watched a cartoon หรือไม่ก็เป็น I helped my mom bake cookies and played outside หรืออีกสักหนึ่งคำถามครับ วันหยุดที่ผ่านมาเด็กๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง Where did you go last weekend? เด็กๆสามารถตอบได้โดยใช้ประโยคสำเร็จรูปจากคุณครูได้เลยนะครับ Last weekend I went to the zoo and saw lots of animals. หรือจะเป็น I visited my grandparents and played in their garden. หรือสุดท้าย I went to the beach and built sand castles. Small talk เหล่านี้นะครับไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลาย และคุ้นเคยกับการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แต่ยังช่วยให้นักเรียนกล้าแสดงออกและมีส่วนร่วมในบทเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ นักเรียนของผมเองสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ และไม่เพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้นครับ แต่ยังสามารถใช้ในสถานการณ์จริงนอกห้องเรียนได้อีกด้วยครับ แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ การทบทวนแบบ distributed practice ยังสามารถทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าเรานำหลักการของการทบทวนแบบ expanding rehearsal มาใช้ด้วยครับ หมายความว่าครั้งแรกที่เราทบทวนเนื้อหาอาจจะเป็นวันถัดไป หรือ สองถึงสาม วันหลังจากวันที่สอน จากนั้นค่อยๆ ขยายระยะเวลาให้ห่างขึ้นเรื่อยๆ เช่น อาจจะทบทวนอีกครั้งใน สี่ถึงห้า วันหลังจากนั้น แล้วทบทวนอีกครั้งใน หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ หรือ สาม สัปดาห์ถัดไป การทำเช่นนี้นะครับจะช่วยให้เนื้อหานั้นถูกย้ำเตือนอยู่ในสมองของนักเรียนเป็นระยะระยะทำให้นักเรียนสามารถจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้การสอนแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนจำเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังทำให้การสอนของเรามีความหลากหลายและไม่น่าเบื่อ คุณครูสามารถทำกิจกรรมต่างๆในคาบเรียนได้อย่างสนุกสนาน เช่น การเล่นเกม การทำงานกลุ่ม หรือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอน สิ่งเหล่านี้จะทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกและมีส่วนร่วมในคาบเรียนมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งสำคัญคือการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีในห้องเรียนครับ เพื่อให้นักเรียนรู้สึกสบายใจและพร้อมที่จะเรียนรู้มากขึ้น ผมมักจะใช้เกมหรือกิจกรรมที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลัก เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากที่สุดครับ ตัวอย่างเช่นเกม twenty questions ที่ให้นักเรียนทายคำจากคำถามที่พวกเขาต้องถามเพื่อนๆในชั้นเรียน หรือกิจกรรม role play ที่ให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติเพื่อฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าการทบทวนเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรละเลยเลยนะครับ การทบทวนแบบ distributed practice และการทบทวนแบบ expanding rehearsal จะช่วยให้นักเรียนของเราจดจำเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้มากขึ้นครับ หวังว่าคุณครูทุกท่านจะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในห้องเรียนของตนเอง และหวังว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากนักเรียนของท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการสอน และพบกับความสำเร็จในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ